โอเคแล้วผมกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมนินจากันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัวละครอีกแล้วโอ้ my god เกมนี้ตัวละครเยอะจริง ตัวละครที่ผมจะรีวิวตัวต่อไปก็คือเจ้าโคนัน ว้าตัวนี้ก็ เท่อยู่นะ คนเล่นก็พอมีนะสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคเราไปดู skill ของเจ้าโคนันกันเลยดีกว่านะครับผมก็ skill แรกนะผมระบำกระดาษนะผมก็เป็นการแยกร่าง เป็นกระดาษนะผมหลบหลีกได้ยากทำลายจักระใส่เป้าหมายทั้งหมดนะผมแล้วก็ปล่อย ขณะตายนะครับผม เพิ่มค่าทำลาย 121% ด้วยนะโอ้ skill นี้ โอ้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแสดงว่าแรงมากส่วน skill ที่2ฝนกระดาษนะครับผมก็คือยิงฝนใส่ ศัตรูนะ สุ่มทำลายจักระนะผมใส่เป้าหมายนะครับผม ในเขตกลางหน้าหลังนะครับผม อ๋อสุ่มนะครับผมสักอย่างหนึ่ง แถวหน้าแถวกลางแถวหลังเพิ่มค่าทำลายนะครับผม stun เป็นเวลา2วิอ๋อโอเคส่วน skill 3กระดาษพิพากษานะครับผม ใช้กระดาษเป็นโล่ชีวิตนะครับผมต้านค่าทำลายนะครับผมป้องเป้าหมายเพื่อนทั้งหมด อ๋อดูดค่าทำลาย20วิอ๋ออันนี้เอากระดาษมาสร้างเป็นโล่ ถ้าใช้เพื่อนได้ทั้งหมดนะ ส่วน skill 4นะผมรักนางฟ้านะผมก็ใช้ปีกนางฟ้าพิพากษาเป้าหมาย ฝ่ายเพื่อนนะผมเพิ่มพลัง ป้องกันจักระให้กับเพื่อน อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้ skill เท่นะถ้าจำไม่ผิด การ จำไม่ได้ว่าอยู่แนวไหนอ๋ออยู่แนวกลาง นี่ลอยมาอย่างเฟี้ยว ยิงกระดาษโหแรงจัด ปึ้ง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 นี่ติด stun ด้วยเห็นไหม อ้าวเฮ้ย โดนทีระยะทำให้กลายเป็น กบ ยิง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 ติด stun เปี้ยงไอ้กบตายดิ ยิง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  เปี้ยงกบแตก ยิงยิงยิงอุ้ย skill ที่2นี่ใช้บ่อยนะ โอ้แม่งใช้ skill 3พร้อมกันเลยไม่ได้เห็น skill โล่เลย แต่ skill 2ใช้บ่อยนะที่มัน stun ศัตรูอ่ะใช้บ่อยมากเลย โอ้ด่านนี้ไม่น่าจะดู skill โล่ได้นะผมว่าหรือว่ามันต้องมาเพื่อนมาเลยวะ นี่ก็เสกเป็นกบอยู่นั่น เฮ้ย แต่ skill 2ใช้บ่อยแล้วมันติด stun ตลอดไง ถ้า skill 2ใช้บ่อยอย่างนี้ถือว่า คงพอสมควรนะนี่ skill โล่ เห็นไหมเห็นไหม ดูดซับความเสียหาย ulti นางฟ้า บึ้ม โอ้แรงมากเลย ฮ่าฮ่าสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ ไปไหนอะ ส่วนตัวนี้ก็คนเล่นก็พอมีอยู่นะเป็นตัวที่ damage แรง อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ตัวทำ damage เนาะตัวนี้ใช้ได้ ulti เนี่ยแรงอยู่แล้วนะเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ต้องพูดถึงเลย ulti แรงอยู่แล้วส่วน skill 2เนี่ย เมื่อกี้สังเกตว่าใช้บ่อยมากนะผมแล้วก็ skill 2มันมี stun ด้วยนะ ก็ถือว่าถ้าใช้บ่อยอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะ stun เหมือน stun รัวๆเลยนะส่วน skill 3เนี่ย โล่นะผมก็ support เพื่อนได้เป็นโล่ ดีอ่ะเอาง่ายๆส่วน skill 4ก็เพิ่ม พลังจักระป้องกันจักระให้กับเพื่อนเนาะก็โอเคนะผมมองว่าตัวนี้ skill ดีแล้วก็ใช้ไวแล้วก็ค่อนข้างครบนะผม damage ก็แรงเนาะ ใครอยากลองเล่นก็แนะนำให้เอาไปเล่นเนาะตัวนี้เนาะผมมองว่าดีนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย